ดูวอลเลย์บอลสด PPTV ถ่ายทอดสดไทยเกาหลีใต้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย ดูวอลเลย์บอลสด PPTV ถ่ายทอดสดไทยเกาหลีใต้วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย หลังจากที่เอาชนะได้ทั้งสองเกมรวดในรอบแบ่งกลุ่มที่ปราบทั้งออสเตรเลีย และมองโกเลียมาได้แบบไม่เสียเซตทำให้ในรอบ 8 ทีมนี้ สาวสาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยถูกจัดให้อยู่ในกลุ่ม E ร่วมสายกับเวียดนาม เกาหลีใต้และออสเตรเลียขณะที่กลุ่ม F ประกอบไปด้วยญี่ปุ่น จีน คาซัคสถานและอินเดียสำหรับโปรแกรมวอลเลย์บอลวันนี้จะมีการถ่ายทอดสดให้ดูกันแบบชุ่มปอด 3 คู่ดังนี้ จีนพบอินเดียเวลา 12 นาฬิกา ไทยพบเกาหลีใต้เวลา 15 นาฬิกา ออสเตรเลียพบเวียดนามเวลา 18 นาฬิกา เกมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ครั้งที่ 22 ประจำปี 2566 PPTV 22 N Asian Senior S Cola Women's Volleyball Championship ในวันนี้แน่นอนว่าแฟนๆวอลเลย์บอลจะพุ่งเป้าไปที่แมตช์ของทีมชาติไทยพบเกาหลีใต้ ซึ่งทั้งสองทีมมีสถิติการพบกันดังนี้ วันที่ 4 มิถุนายน 2023 ศึกเนชั่นลีก 2023 ทีมไทยชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต วันที่ 29 กันยายน 2022 ศึกชิงแชมป์โลก 2022 ทีมไทยชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต วันที่ 29 มิถุนายน 2022 ศึกเนชั่นลีก 2022 ทีมไทยชนะเกาหลีใต้ 3-0 เซต วันที่ 26 พฤษภาคม 2021 ศึกเนชั่นลีก 2021 ทีมไทยแพ้เกาหลีใต้ 1-3 เซต วันที่ 29 พฤษภาคม 2019 ศึกเนชั่นลีก 2019 ทีมไทยชนะเกาหลีใต้ 3-1 เซต มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูวอลเลย์บอลสดน้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า จีนพบอินเดีย ชมถ่ายทอดสด ไทยพบเกาหลีใต้ ชมถ่ายทอดสด ออสเตรเลียพบเวียดนาม ชมถ่ายทอดสด ภาพจาก AVC Asian Volleyball Confederation